ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมกับช่อง arthit21 ครับใน EP นี้ครับก็มาเล่นแผนนะครับ long ball counter 4-3-3 นะครับกับสายโยนยาวนะครับบอกเลยโคตรโกงแล้วก็โคตรโหดมากๆนะครับใน patch นี้กับ 2026 นะครับทุกคนนะเหมือนเดิมเลยใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามผมหน่อยนะทุกคนนะคนละ1ไลค์หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับมา บอกเลยครับมากับโค้ชนะครับFabio Capello นะฮะทุกคนบอกเลยเป็นโค้ช AC มิลานที่โหดมากๆกับสไตล์ long ball counter 89 แล้วก็ long ball 89 นะครับผมก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะทุกคนเป็นโค้ช AC แบบนี้นะครับจะมีจบสกอร์ finishing นะครับ booster เม็ดที่ 1 เม็ดที่ 2 ก็จะเป็น defending นะครับเกมรับนะถือว่าได้ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับจะเป็นนะครับ link up play นะครับนี่เลยนะ link up play กองกลาง DMF Orchestrator แล้วก็ Goal Poacher CF นั่นเองนะครับผมจะลิงก์ให้กับอลองโซแล้วก็เอโตนะครับบอกเลยโคตรโกงจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับ ออกบอล ส่วนอลองโซนะครับบอกเลยออกบอลโคตรดีนะฮะต้องเป็นออเคสด้วยนะดูครับ100 100นะครับสำหรับออกบอลนะครับถือว่าดีมากๆเกมรับก็ถือว่า โอเคเลยนะมียิงแรงด้วยนะครับ แล้วก็ skill นะครับผมเพิ่มมา Muscle Turn นะครับ double touch นะครับลูกโหม่ง heading fighting spirit บอกเลยแจ่มมากๆนะครับ นี่ครับเอาตัวรอดได้นะ สำหรับอลองโซนะครับ ตัวที่ link up นะครับก็จะเป็นเอโตซิงนะครับบอกเลย ร่างนี้โหดจริงๆนะครับ Goal Poacher นะฮะนี่ ทีเด็ดนะครับจบสกอร์ 96 แล้วก็เด่นสุดๆครับ speed 100 แล้วก็ speed ต้น 102 ที่ว่าออกตัวนะครับโคตรซิ่งนะครับโอ้โหเครื่อง 3,000 จริงๆนะ สำหรับเอโตนะฮะนี่ครับ skill ถือว่าครบเครื่องนะครับบอกเลยคู่นี้แล้วก็โหดมากๆนะฮะแต่ว่าผมจะจัดแผนนะครับผมขอจัดเป็น เอาเป็นกองกลางตัวรับอ่ะ มาแบบนี้แล้วกัน ปั๊บ นี่ครับ แล้วก็ Tactic Individual Code นะครับที่ผมปรับนะครับผมจะปรับ 2 ตัวเท่านั้นนะ Defense 1 แล้วก็ Defense 2 นะครับ Counter Target นะฮะ ก็จะให้เป็นพิโดนะครับ กับเอโต้เลยนะเอโต้นะครับ link up แบบนี้ออกตัวนะครับบอกเลยโคตรเร็วจริงๆนะครับ ให้อลองโซนะครับออกบอลยาวๆแบบนี้บอกเลยโคตรโกงนะครับสำหรับสายโยนบอลยาวกับ long ball counter นะครับมา ผมจะพาไปดูใน rank กันนะครับผมจะพาไปสุ่ม rank นะว่าจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยครับมาครับมาสุ่ม rank กันผมก็ยังอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ 1,817 นะครับก็ถือว่าเป็นสายวนจริงๆนะครับจะขึ้น 1,900 เลยนะก็วนมาเหลือ 1,800 นะครับก็เกือบตกไปดิวิชั่น2เหมือนกันนะครับมา สุ่ม rank เจอกับ rank ดีไหนครับ แบบนี้ครับช่วงท้ายๆเลยนะครับช่วงท้ายๆนะ เจอกับ rank 3นะ300,000หรือเปล่าของเราก็น่าจะแสนกว่านะครับ เอซีมิลานกับทีมชาติไทยแบบนี้นะครับมาเช็คความพร้อมความฟิตของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในเกมนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ปรับ นักเตะนะครับผมก็ขอเอาเป็น ซินวาลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับแล้วกันนะครับจะเอาโรเมโตคาร์ลอส ออกไปก่อนนะนี่ครับซินวาของผมนะ เอาเข้ามาก่อนนะครับเป็นกองกลางตัวรับสไตล์ anchor นะครับแล้วก็ผมจะมีกองกลาง3สไตล์นะครับ anchor 1แล้วก็ออเคสนะครับแล้วก็จะเป็น box to box 1นะครับส่วนเซนเตอร์นะครับคู่บิวอัพแล้วก็ destroyer นะครับส่วน นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเป็นสไตล์เกมรับอยู่แล้วนะครับส่วนหน้า3คนนะครับผมจะให้เป็น goal poacher 2นะครับ พิโดนะครับ CR7 แล้วก็เอโตซิงนะครับ เป็น goal poacher เหมือนกันนะครับส่วนอีกข้างนะครับ ก็เป็นเมสซี่นะฮะมา เมสซี่ best curler นะมาดูกันว่าการออกบอลยาวจะเป็นยังไงเล่นแบบไหนครับมาดูกับอลองโซในร่างนี้นะครับก็มีการแจกฟรีด้วยนะในช่วงต้น ซีซั่นนะครับ มาอยู่คนครับยิงจังหวะนี้ บอกเลยแผนนี้ก็เหมาะนะครับ 4-3-3 แบบนี้นะครับ กับการออกบอลยาวๆนะครับกับหน้า3ตัวนะก็แนะนำเหมือนกันนะครับ SS1 หรือว่า SS2 ก็ได้นะผมแนะนำเป็น SS1 แล้วก็ CF2 นะครับให้เป็นเอโต้นะตัวที่มีความเร็วหรือว่า ลูมินิเก้แบบนี้ครับทุกคนมาอลองโซดูครับอลองโซออกบอลยาวๆดูเอโต้ครับวิ่งหลุดเลยครับเอาบอลลงบอลลงสวยแล้วก็โยก double touch ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทักทายจังหวะแรกดูครับอลองโซครับนี่ครับออกบอลยาวๆมาเอโต้หลุดเลยครับ หลังลอยแบบนี้ก็ใส่สกอร์ดีครับ double touch ซัดด้วยขวานะฮะ โอ้โหโคตรสวยจริงๆครับจังหวะนี้ 1-0 ไปแล้วครับนาทีที่ 11 นะครับ ยิงจังหวะนี้ไปครับทุกคนคู่แข่งก็มา mark ตัวเลยนะคู่แข่งรู้ว่าเราโยนยาวนะครับเอามา mark อลองโซนะครับ ต่อไปนี้นะครับอลองโซออกบอลยากแน่นอนนะครับเพราะว่าเจอ mark นะครับ mark ติดเลยนะ นี่ครับ โยนครับ เอคนี่ดูครับนี่ จะเข้ามาเร็วเลยนะถ้าอลองโซได้บอลนะครับนี่ครับ เขาจะเล่นแบบ mark ตัวไว้เป็นแท็กติก individual coach นะครับจะให้อลองโซนะครับ ไม่เป็นอิสระนะฮะ นี่ครับ ดูครับนี่เข้าปุ๊บนะครับได้ปั๊บนะครับเข้าปุ๊บเลยนะสำหรับอลองโซได้นะครับแล้วก็พยายามหาจังหวะออกบอลให้ได้นะครับ มาไม่เป็นไรครับอลองโซนี่ครับ จับบอลปุ๊บนะครับเข้าปั๊บเลยนะฮะ ไอคิดนี่ครับพลาดแล้วพลาดแบบนี้แทงมายังไงเอ็มปัปเป้ยิงตีเซฟครับโดมินิเก้ยังซ้ำไม่ได้ ยิงมาจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับซาวิด หลับเอาไว้สบาย คล้องบอลออกมาครับตูรามก็จ่ายพลาดอลองโซ่คืนหลังมา ซาวิดครับ ตูรามครับคืนมาที่เคเดนี่อลองโซ่ ซินวาจ่ายพลาดแล้วก็โยฮันครับหลุดมากลางแบบนี้ใส่สกอร์เหมือนกันครับตีเสมอได้ 1-1 ครับโยฮันครับโอ้โหนี่ครับ เราต่อบอลนะครับพยายามจะให้อลองโซ่ออกบอลนะ เราก็พลาดแบบนี้กับการเจอ mark ตัวอลองโซ่นะครับ 1-1 ครับนาทีที่ 29 ครับไม่เป็นไร เวลายังมีอีกเยอะครับ ตูรามฮะอลองโซ่ ยกมาสกอตแม็กโทมิเน่ครับโขกมายังไงเอโต้ โขกมาครับ แฟงไลกาดยังได้ที่สกอตแม็กโทมิเน่ครับเข้ากลางมาซินวาพยายามจะให้อลองโซ่นะครับเขายืน mark ตัวอยู่ ไม่ว่างง่ายๆแน่นอนนะฮะ เมซี่ครับ จ่ายมาติดแฟงไลกาด เม ซี่ จ่าย พยายามจะให้อลองโซ่นะฮะอลองโซ่ครับยกแล้วเอโต้จังหวะนี้แต่ยังได้เสียชีวิตยิงเลยครับโอ้โหก็ติดบล็อกมาแล้วก็ได้ลูก corner เตะมุมนะครับ เป็นอลองโซ่นะครับเปิดเตะมุมเปิดลูกฟรีคิกแบบนี้ดีอยู่แล้วนะครับมา เปิดโค้งๆเข้าหัวสักทีได้ไหมพี่โดขึ้นโค้งจังหวะนี้ยังมาติดลูกซ้ายประตูครับอีกหนึ่งจังหวะซ้ายก้อยจังหวะนี้ก็ติดบล็อกครับ ลูเมเกะ เจอ แฝงอากาศเข้าเร็วเหมือนกันไอเคเดนี่ครับให้มา ตัวรัง เมซี่ ขึ้นมาไม่ดีครับตัดได้แล้วครับ อย่าโดน นะครับนาทีบาป อย่านะครับอย่านะจังหวะนี้ เอเคลินี่ครับยังมา ตัดเอาไปได้แล้วก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับก็เสมอกันไปนะฮะ1-1นะครับการครองบอลของเรา 58% โอกาสจบ3ครั้งก็ได้มา1ประตูนะครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามก็ได้มา1ประตูนะครับบอกเลยนะครับ สายโยนบอลยาวนะครับต้องมีเลยนะสำหรับโค้ชคนนี้750ทองเท่านั้นนะครับผมบอกได้เลยสายฟรีก็ควรจัดมากๆนะเพราะว่างบนิดเดียวเองนะครับสะสมแป๊บเดียวครับ ซื้อได้อยู่แล้วนะฮะเหลือเวลาอีกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ดูไว้ก่อน ซื้อก็แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแผนก็แล้วกันนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะใช้เป็นแผนเมตานะครับ 4 2 2 2 แบบนี้บางคนก็เป็น 4 3 3 เหมือนผมนะบางคนก็เป็นหลัง5นะครับ5 2 3 แบบนี้ แต่ว่ากลางนะครับจะหลวมจนเกินไปนะครับผมก็เลยมาเป็นแผน 4 3 3 ก็แล้วกันนะครับ จังหวะนี้ครับเกือบพลาดนะครับมา เราได้ลูกทุ่มนะครับ มอรินี่ฮะสกอตต์เบงโทมินีมอรินี่คืนมาที่แฟงรายการนะครับพยายามต่อบอลนะครับ ซาวิดจ่ายมาไอเคลินี่ครับแล้วก็ซินวาดูจังหวะนี้ครับอลองโซออกบอลยาวๆห้ามเผลอครับห้ามเผลอหลุดแล้วครับเอโต้หลุดแบบนี้ใส่สกอร์เรียบร้อยครับนาทีที่60เอโต้ลุ้นแฮตทริกนะครับดูครับนี่ครับออกบอลยาวโคตรดีนะฮะ โอ้โหจะโกงไปไหนจังหวะนี้แล้วก็ใส่สกอร์ด้วยขวาจริงๆครับสำหรับ เอโต้ซิ่งจริงๆนะฮะ 2-1 ครับแซงอีกครั้งหนึ่งก็ลุ้นแฮตทริกไปเลยนะครับอลองโซก็ได้2แอสซิสต์ไปแล้วครับ ดูครับการโยนบอลยาวนะครับโอ้โหหลุดเป็นหลุดนะฮะ โกงจริงนะครับจังหวะนี้ขนาดเจอมาร์กนะฮะ แล้วก็ยังมีโอกาสนะครับเขาก็เผลอเหมือนกันนะ
La colocación de ese remate fue perfecta.
ยังไงเอ็มบัปเป้แฟงรายการครับเจอเสียบไม่ฟาวฮะแฟงอลองโซ ยกอีกแล้วพี่โดโคมาให้กับเอโตจะจ่ายให้กับพี่โดโอ้โหจังหวะนี้จะทำเชี่ยงกันครับ
Es el hombre que marca la diferencia.
ในเกมนี้พี่โดเงียบไปเลยนะฮะโอ้โหไม่โดดเด่นเลยนะครับ เจอยกของอลองโซกับเอโต้นะครับทำงานนะฮะ พี่โดบนครับจ่ายมาที่เอโต้ครับ เมสซี่โยกกลับมาเสียบอลไปเลยครับ จะเจอสวนแล้วทีนี้ เอ็มบัปเป้แทงมาไม่ผ่านนะครับแฟงดักได้เขาก็ดักได้คืนจากเมสซี่ ยังดีครับติดบล็อก หลุดไหม นิดเดียวครับเกือบจิ้มได้อลองโซไม่ผ่านแต่ พี่โด จังหวะนี้จะไขว้มาครับไม่ถึง ปิโดแทงเอโตโอ้โหไม่โดนครับเจอฟันไนดักเร็วเหมือนกัน ซินวาอลองโซ่ครับสกอตเม็กโทมิเน
Gilberto Silva.
ซินวา
Rijkaard.
เอคิดนี่ครับ ก็เพิ่มเกมรุกมาเลยนะครับทุกคน1ขีด ช่วงท้ายเกมครับเราต้องระวังเหมือนกันต่อบอลครับอลองโซ่ยกเอโต้ถึงไหมถึงมาจังหวะนี้จะมาตวัดไม่ถึงบิโดครับโอ้โหอย่าเผลอทีเดียวนะฮะ นี่
Lugar de dejar correr los minutos.
เกือบ ได้เหมือนกัน
Mientras mantenga la pelota lejos de su arco,
แฝงนะครับไอเคเดนี่ครับอลองโซ่ยาวอีกแล้วจังหวะนี้ยาวอีกแล้วถึงไหมโอ้โหบอลตกยังถึงบนกลับมาจ่ายมาสกอตแม็กโทมิเนจ่ายมาเมซี่บนจะยิงเจอเสียบโอ้โหจานไม่ฟาวยังไงสกอตแม็กโทมิเนยิงจังหวะนี้ติดบล็อกโอ้โหมากาเยสฮะ
parece perfecto.
ลดเวลา1 นาที ยิงมาเลยจังหวะนี้ แล้วก็เรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โหมีโอกาส หนึ่งๆ 2จังหวะนะครับก็เรียบร้อยเลยนะจากอลองโซ่นะครับโยนยาวให้กับเอโต้แบบนี้ link up play ทำงานบอกเลยโคตรโกงจริงนะครับที่มีโค้ชนะครับแล้วก็มีระบบใหม่แบบนี้ link up play นะครับการครองบอลของเราก็ ดูดีกว่านะครับ 59% เลยนะครับก็จะเป็นเรตติ้งอยู่ที่ 7.5 นะสำหรับเอโต้อลองโซ่ก็อยู่ที่ 7.0 นะครับได้2แอสซิสต์เอโต้ก็ได้ไป นะครับ2ประตูนั่นเองนะครับ ก็ชนะมานะครับเป็นเรตติ้งอยู่ที่ 1,831 นะครับกับแผน 4-3-3 แบบนี้กับโค้ชฟาบิโอนะครับ long ball counter นะครับระบบ link up play นะครับอลองโซแล้วก็เอโตนะครับใครที่ลองแล้วครับสำหรับในแผนนี้ เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเมนมาแชร์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้เลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ